สวัสดีครับผมพิเลตครับผมนี่ก็พบกับเกมที่มีชื่อว่า Flash Party ครับ และจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Sophia ครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ได้ได้มาจากไหนได้มาจากการที่ต้องเล่นให้ได้ร้อยดาวครับนี่ถึงคุณจะได้ Sophia คนนี้ขึ้นมา อ่า Sophia มี skill ยังไงบ้าง และไปดูไปเราจะไปดูกันรายละเอียดนะครับ อ่า อันแรกจะเป็นลมกรด combo ซึ่งจะหมุนกระบองเพื่อยับยั้งคู่แข่งไปด้านหน้านะครับ ซึ่งเราจะต้องกดทีหนึ่งถึงจะสามารถนี้ได้ อันที่สองจะเป็น Storm Combo ก็คือเราจะต้องแบบไปซ้ายขวาเดินซ้ายเดินขวาแล้วเรา อ่าเรากด skill รูปดาวนะครับ เพื่อที่จะกดแกว่งกระบองเพื่อทำการโจมตีต่อเนื่องพร้อมกับก็เดินไปข้างหน้า skill ที่สามจะเป็น skill บนก็คือเราต้องเลื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วก็กดรูปดาวนะครับ กระโดดพุ่งพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าและใช้ท่านี้แล้วจะมีช่องโหว่ค่อนข้างใหญ่ อ่าเดี๋ยวนะช่องโหว่เหรอใช่ช่องโหว่ครับอันที่สี่จะเป็น skill ล่างก็คือ กดลงและกดรูปดาวนะครับจะกลายเป็น Home Base Comeback ตั้งท่าป้องกันอยู่กับที่หากถูกโจมตีจะแกว่งป้องกันเพื่อโจมตีกลับก็คือเหมือนเคาน์เตอร์นี่เอง เอาง่ายๆคือ skill เนี้ยอ่าค่อนข้างที่จะใช้ยากนิดนึงเพราะว่ามันจะยากตรงที่ว่า คือเราไม่สามารถโจมตีด้วย skill ล่างได้แต่ว่ามันสามารถเคาน์เตอร์ได้ ก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเป็น skill block อีก skill หนึ่งอะแต่ว่ามันยังพอ มันเป็นตัวดีตัวที่ดีมากทีเดียวและมีประโยชน์ไหมมีประโยชน์มากมีประโยชน์ยังไงเออเออใช่ผมได้ skin นี้มาด้วยได้ skin จากจดหมายนะแต่ว่าเหมือนกันมันก็เหมือนเหมือนกันแหละ อ่าตัวนี้มันมีข้อดียังไงก็คือมันกดแกว่งกดแกว่งกระบองได้เรื่อยๆก็คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนไม่เป็นสายต่อเนื่องอ่ะ เออแบบต่อเนื่องแบบตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยข้อข้อดีของมันและค่อนข้างแล้วเป็นเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะหลบยากหน่อยในระดับหนึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างที่เพราะมันค่อนข้างตีกว้างมากๆผมแนะนำว่าใครที่ชอบแบบ ตีแบบเอ่อตีต่อเนื่อง damage กว้างๆอ่ะเราก็สามารถใช้ตรงนี้ได้แต่อาจจะเล่นยากหน่อย ส่วน skill ที่ขึ้นบนอ่ะขึ้นบนแล้วตีอ่ะแล้วก็มันสามารถแบบส่งต่ออะไรเงี้ยแบบคือมันคือมันดูง่ายมากได้ง่ายง่ายมากจริงๆอ่ะคือแบบบนโคตรดีอ่ะ ไปเราจะเราจะมาลองเล่นกันเราจะมาเล่นแบบ โซโล่ก่อนนะครับแล้วค่อยไปนี่แล้วค่อยไปสองสองไป โอ้ยโทษที โอเคผมกลับมาแล้วซึ่งตอนนี้ผมได้ไปสู้กับ Sophia อีกคนหนึ่งของอีกฝั่งตรงข้ามงั้นไปเราจะมาเริ่มกัน ผมจะเป็นสีเขียวนะครับก็จะดูง่ายหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมมันต่อเนื่องเออเออนั่นแหละฟาดโอ้ยอืม ฟาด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  ฟาดฟาดฟาดเป็นไง ฟาดขึ้นไปอีกเห็นไหมเป็นไงบอกแล้วต่อเนื่องได้ฟาดขึ้นไปอีก ฟาดขึ้นไปอีกอือหือ ฟาดขึ้นไปอีกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อือหือ ฟาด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 บอกแล้วมันเป็น skill แบบต่อเนื่องมาก โอ้ยโอ้ยไม่ดีไม่ได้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 อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝึกจับแล้วเออตี ฟาดขึ้นไปอีก ฟาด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 เออเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไม่เคาน์เตอร์ไม่เคาน์เตอร์เหรอไม่เคาน์เตอร์เหรอ ตีธรรมดาตีธรรมดา ฟาดอือหือไอ้เงยเด็ดเด็ดเด็ดเออขึ้นไปอีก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  ขึ้นไปอีกอือหือไม่ได้อ้าวอ้าว ฟาดขึ้นไปอีกเออตายได้แล้วไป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 ไหมไปไหม ไม่ไปอีกเหรอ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 โอเคไปแล้วไปแล้ว มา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 เดี๋ยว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 เออ เดี๋ยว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 เออ เดี๋ยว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 เคาน์เตอร์ อ่าเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ โอ้ยมัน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 เก็บกระบองทันว่ะ ฟาดอือหือ ติด เออตีธรรมดาตีธรรมดา ฟาดอือฟาดไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งนองฟาดขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกสอยไป สอยขึ้นไปอีก สอยขึ้นไปอีก อือหือ ฟาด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 นั่นแหละเออนั่นแหละ ตีธรรมดาตีธรรมดานั่นแหละ ตีธรรมดาแบบหมุนตัวเออนั่นแหละไปแล้วไปไหมไปไหมไปไหม เอาว่ะรอดว่ะหนีเก่งจังเลยรอดเก่งจังเลยรอดเก่งจังเลิศรอดเก่งจังเลย อู้จับ จับไปทุ่มขึ้นไป ฟาดขึ้นไป คอมโบอีก <coughs> สอยขึ้นบนไม่สอย ฟาดหืมไม่โดน <coughs> ออยติดสเลดติด เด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 เออเออเออ ฟาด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  เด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 ไปเลยตีกอล์ฟหน่อยอยากเห็นตีกอล์ฟเปล่าอยากตีกอล์ฟเปล่า ฟาดขึ้นไปอีกเออตามนั้น เออนั่นแหละนอนไป นอนไปไม่ไปเหรอยังไม่ไปอีกเหรอ ฟาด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 เออเคาน์เตอร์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 ไหมมีเคาน์เตอร์ไหม อือชิ อือตีธรรมดา อืออือหือ ตีธรรมดาตีธรรมดา เออไม่ไม่ไปไหมไม่ไปอีกเหรอไม่ไปอีกเหรอเฮ้ยมันรอดเก่งรอดเก่งจังวะ อืออืม เออนั่นแหละไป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 บ๊ายบาย บ๊ายบายเออจบแล้วแหม รอดเก่งจังเลยไปเราจะมาเล่นสองสองแล้วกัน หนึ่ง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 เราเล่นไปแล้วไปเรามาเล่นสองสองกันจะเล่นจะหาง่ายเออเนี่ยหาหาง่ายมากบอกแล้ว โอ้เรามีลุงหนวดแล้วก็มี ทีมนู้นมีนักมวยกับเด็กหนุ่ม มา ฟู เด็ดเด็ดเด็ดฟาดขึ้นไปอีก เออ เอ้ยอื้อหือสอยไม่โดน อือ อื้อฮือ อือ เออ เด็กหนุ่ม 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 เด็กหนุ่มเหรอ เออ นักมวย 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 โอ้โฮ ระเบิด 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 โอ๊ย อื้อฮือ รอดว่ะ อุ๊ย โดนระเบิดคู่เลย อื้อ อื้อ โดน โดนไป เออ สอยขึ้นไป สอย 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 เออ อื้อ อื้อ ระเบิดไม่โดน ระเบิดไม่โดน อุ๊ย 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 เออ นี่แหละ แจ๋ว skill โดน skill โดนไหม อื้อหือ เด็ก ไอ้นักมวยโคตร โคตร แม่นเลย แม่น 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 อ้าว ตายคู่ อะ ไม่ให้โดน ไม่ให้โดน เออ นั่นแหละ สอย เออ เรียบร้อย โดนระเบิด ระเบิดเกะกะมากอ่ะ เออ โดน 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 เราโดน อื้อ สอย โอ้ อื้อ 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 ไม่ อื้อหือ อื้อ อื้อหือ อุตส่าห์จะสอยโดนซะหน่อย เออ เออ สอย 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 สอยขึ้นไป สอย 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 เออ นั่นแหละไป เด็กหนุ่ม อุ๊ย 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 นักมวย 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 อือ โดดขึ้นไปอีก อือ อ้าว ไม่โดน อือ โอ้โห โดนหมดเลย ปึ้ง ปึ้ง โอ้โห ไม่โดน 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 ระเบิดลงหัว ไป เออ นั่นแหละ ไป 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 ไปไหม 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 อื้อหือ ไม่ไป เขาเติม ไป เออ เออ นั่นแหละ เออ เออ ไป ขึ้นไป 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 ไม่ขึ้นอีก อือ ระเบิด ตุ่ม บอกแล้วระเบิด บ๊ายบาย อือ ไม่ ไม่ระเบิดเหรอ บ๊ายบาย อ่ะ บ๊ายบาย อือ อื้อหือ เด็กหนุ่ม ช่างรอด โอ้ รอ เด็กหนุ่ม โคตรดวงดี ดวงดีก็ไปเถิด โอ้โห ตายเพราะระเบิดเลยเนี่ย โอ๊ย ชิบหายแล้ว เออ นั่นแหละ เคาน์เตอร์ไป เอาขึ้นไปอีก อ่า โอเค ขึ้นสวรรค์ไป โดนไม้กอล์ฟตีหัวไหมล่ะ อ่าฮะ เอ้ ชนะโว้ย เป็นไง บอกแล้ว <coughs> โอ้ย อืม อ่า ถ้าคุณจะเล่นก็สามารถเล่นได้นะ ตัวโซอี้เนี่ย แต่โซ เอ้ย โซอี้หรือ Sophia นี่แหละ เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว ส่วน skin นี้ผมได้มายังไง skin นี้ผมได้จากกล่องจดหมาย ซึ่งเขาแจกมาให้เนี่ย ซึ่งนี่เขาจะแจกให้จากอันนี้ กิจกรรมรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้า ซึ่งผมจำไม่ได้ว่าลงทะเบียนไปตอนไหน เพราะว่ามันค่อนข้างนานมากเลยทีเดียว โอส่วนอันนี้ได้ผมก็ได้มาจากของรางวัลจากจากไหนก็ไม่รู้ อ๋อ น่าจะเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์ร่มร่มเหลืออะไรของเขานี่แหละ ซึ่งช่างมันเถอะ โอเคสำหรับใครที่ อ่า ตัวนี้เป็นตัวที่มันไหม มันมือไหม สรุปผม ผม ใครที่ชอบแบบตัวตีกว้างๆอ่ะ ผมแนะนำว่าเป็นตัว Sophia เล่นเลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายทีเดียว เล่นง่ายกว่าตัวทีน่าที่ผมเคยเล่นไป แต่ทีน่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะทำให้อีกฝั่งงงได้ เพราะมันเป็นตัวที่ว่องไว ว่องไวและรวดเร็ว แต่ตัว Sophia จะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะตีและตีกว้างและ ทำให้แบบ อ่า แบบ อืม ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวหน่อย แบบอีกฝั่งเขากลัวโดนฟาด เพราะว่ามัน มันสามารถฟาดต่อเนื่องได้ไง โอเคสำหรับใครที่ชอบก็สามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันได้ งั้นคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย